วันนี้ผมมีโปรดีๆ มาแนะนำสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของ iPhone กับโปร 11 วัน โปรแรง iPhone 11 คุ้มค่าในราคาที่คู่ควร อยากรู้กันแล้วใช่ไหม ถ้าอยากรู้ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตาม memologic นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไปชมกันเลย 11 วันเท่านั้นนะครับ ซื้อ iPhone 11 วันนี้คุ้มกว่าใครที่ Studio 7 ผ่อนสบาย 0% นานถึง 24 เดือนเลยนะ กับธนาคารที่ร่วมรายการ หรือจะเข้าไปช็อปออนไลน์ที่ Banana ก็ได้นะครับ โดย Banana เขาให้ผ่อน 0% นาน 15 เดือน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ซื้อ iPhone วันนี้รับสิทธิ์ใช้ Apple TV Plus ฟรี 1 ปีทาง Apple TV ปล่อยใจไปกับเสียงเพลง 60 ล้านเพลง ได้ที่ Apple Music วันนี้ฟรี 3 เดือน สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาในการเล่นเกมที่ Apple Arcade เล่นได้เฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับ ผ่านทาง Apple Store ทดลองฟรี 1 เดือน และพิเศษนะครับ เพียงนำ iPhone เครื่องเก่าของคุณ สภาพตามเงื่อนไขด้วยนะ มาแลกเปลี่ยนรับส่วนลดสูงสุด 8,500 บาท ดูรายละเอียดเงื่อนไขรุ่นที่ร่วมรายการตามลิงก์ด้านล่าง เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้เช่นกัน iPhone 11 เครื่องเปล่า เริ่มต้นเพียง 24,400 บาทเท่านั้นนะ บริการหลังการขายก็มีนะ ฟรี ค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน iCare ฟรี ตรวจเช็คเครื่องของคุณตลอดการใช้งานที่ iCare ส่วนลดค่าอะไหล่ 5% สำหรับงานซ่อมบำรุง iCare ทุกสาขาด้วยนะ แล้วก็มีฟรีอีกครับ คอร์สเรียน iPhone เรียนรู้การใช้งานผลิตภัณฑ์ให้สนุกยิ่งขึ้นที่ Studio 7 มูลค่า 1,000 บาทเลยนะ เฮ้ย มีด้วยเหรอ คุณสามารถเป็นเจ้าของ iPhone 11 ได้กับราคาพิเศษที่ Studio 7 สาขาใกล้บ้านคุณก็ได้ วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2563 นะครับ หรือจะช็อปออนไลน์ผ่าน Banana ก็ได้ สุดท้ายก่อนจะลากันไป ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ memologic Facebook Blog ด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว